สวัสดีครับ วันนี้มา unbox รองเท้า หนึ่งคู่อีกแล้วนะครับ หลังจาก เจอราคาในโปรโมชั่นที่ โอเคเปิดมาเฉลยกันไปตั้งแต่ต้นเลยว่าเป็น Altra นะครับ แต่ว่า จะเป็นรุ่นไหนนะฮะกล้องจะล้มนะครับ อันนี้แบบว่าสดๆเรียวๆเลยนะ ตัวนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับอวรินนะครับที่ส่งรองเท้ามาได้ ตรงเวลานะครับ หลังจากที่ผม กด ชำระ สินค้าไปใน Shopee นะครับ แล้วก็ส่งมาได้รวดเร็วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคจะเป็น Altra รุ่นไหนนะครับ unbox กันเลยโอเคเปิดมากันสดๆ ข้างในนะฮะก็เป็นใบเสร็จนะครับ ปึ๊บ มาแล้วครับหนึ่งข้าง สีส้ม สวยงามนะครับ ใช่แล้วครับ Altra Forward Experience นะครับ Altra Forward Experience รองเท้ารุ่นแรกของ Altra ที่ใส่ drop เข้ามา เป็น Magic Number คือ drop 4 นะ สวยงามนะครับตอนแรกชั่งใจอยู่นานมาก ตอนแรก ตัวนี้ตอนออกมาของผู้ชายมีอยู่4สีนะ มีสีขาว upper สีขาว ตัว midsole สีเขียว แล้วก็มี upper สีขาว ข้างล่างสีฟ้า มีแล้วก็มีสี all black นะ สีดำล้วน แล้วก็มีสีนี้ โอเค แต่เห็นสีนี้แล้วคือมันจี๊ดใจมากก็เลย ไหนๆจะมีรองเท้าวิ่ง Altra สักคู่ก็ขอ ให้มัน ปี๊ดปี๊ดไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆ เหมือนที่บอกทุกคลิปว่าสีดำ สีขาวสีเทาเนี่ย ผมจะมักเลือกเป็นรองเท้าที่คิดอะไรไม่ออกก็จะเลือกสีนี้ไว้ก่อนเพราะมัน safe สุดเนาะ แต่ว่าคู่นี้อยากได้ความ สดใสอยากได้สีที่รู้สึกวิ่งแล้วมันทำให้เราสนุกขึ้น ก็เลยเลือก สีส้มนะโหสวยงามนะ แล้วก็ มีสีเหลือง สีเหลืองเป็น2เฉดนะ ตรงนี้มีเหลืองอ่อน แล้วก็ตรงช่วงส้นเท้าเป็นเหลืองเข้มนะ เดี๋ยวต้องมารีวิวนะครับ แล้วก็ตอนนี้เท่าที่ดูคือหน้าเท้ากว้าง ตัวนี้ไซส์9นะครับ ผมใส่ไซส์9 US มีโลโก้ Altra อยู่ตรงนี้เนาะ หน้าเท้านะครับ แถบสะท้อนแสง ข้างในนะฮะ แล้วก็มีนี่ชื่อรุ่น Altra FWD หรือ Forward นะครับ แล้วก็ Experience นะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะในการก้าวไปข้างหน้ากับ Altra Forward Experience คู่แรกที่ Altra ใส่ drop 4 มิลลิเมตรเข้ามานะฮะ จะ lean จะดันจะผลักไปข้างหน้ายังไงเดี๋ยว รีวิวกันอีกที โอเคครับผม ที่กล่องก็ไม่มีอะไรมากมาย Altra นะครับ ติดตามกัน ในรีวิว ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะ ต้องเอาไปวิ่งก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ